สวัสดีค่ะเพื่อนๆเอ้ยใครอยู่ข้างหลัง ใคร จ้าเอ ค่ะวันนี้แม่จะพาน้องยิมนะคะ ไปทำ กิจกรรมหลายๆอย่างเนาะวันนี้เป็นวันหยุด ของแม่นะคะ เดี๋ยวแม่จะพาน้องยิมเนี่ยไปตัดผม ไปหาน้องพุธแล้วก็เดี๋ยวจะไป DIY ไปซื้อ เขาเรียกว่าอะไรนะที่ นั่นแหละ เดี๋ยวแม่พาไปดูแล้วกันเนาะแม่เรียกไม่ถูกเหมือนกัน อ่ะอย่างแรกเดี๋ยวจะพาน้องยิมอะไปตัดผมก่อนเพราะว่าผมน้องยิมยาวมากเลย ยิมมานี่สิ ยิมมาแม่ก่อนเร็ว ครับ
ตรงนั้นเป็นน้ำอ่ะ
นี่ไงไหนดูดิผมยาวยัง นี่ผมยาวแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆยัง
สวัสดีค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปตัดผมกันก่อนเนาะ
ดูดิยิมตัดผมหมุนน้ำเลย
ไปเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ขับรถก่อน ไปเหมือนคนจะเยอะเลยอ่ะ คนจะเยอะเลย ไป คนเยอะเลย
ดูดิพูดเย็นอ่ะ
ไปแต่หัวค่ะ หล่อไหม
หรอ
อือหือ ตังมาจ้ะ
ได้
หล่อไหมครับไหนไหนค่อยๆหมุนสิค่อยๆหมุน โอ้โหหมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก อือหือ ไป เสร็จแล้ว ภารกิจแรกเสร็จแล้วใช่ไหม ต่อไปเราจะต้องไปไหนดี
ไปหาน้องพุธ
ไปหาน้องพุธเหรอ ไม่ เราต้องไปอาบน้ำก่อน เพราะว่าผมเต็มตัวเลยไปเดี๋ยวกลับบ้านไปอาบน้ำก่อน นี่น้องยิมอาบน้ำเสร็จแล้วครับ
ไป ดัก นี่ดัก
ต่อไปเดี๋ยวเราไปหาน้องพุธกันนะโอเคไหมครับ ไป <laughs> ไดโนเสาร์ เรามาหาน้องพุธแล้ว นี่
แม่ครับ
ครับ
ไดเสาดาดาหรือดาใจดี
ยิ้มน้องคุยด้วย น้องไม่ยอมนอนนะคะตอนนี้ เอาเล่นเร็วเล่น
แล้วว่ามันอยู่ในลูกบอลเนี่ย
<laughs> เอ้ย
ตกใจ
เอ้ย
เสียงดัง
<laughs> วิหนาว แอร์ลง โอเคครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยิมหนีแล้วพูดครับพี่ยิมหนีแล้วครับ
ยังไม่ได้หนียิมหาของเล่นหมู
อ๋อ ยิมหาของเล่นให้น้องเหรอ
หมูอ่ะหมูที่มันแบบว่าเสียงแบบ
หมู อ๋อ
หายไปไหนอ่ะ
อ๋อ ทับขาแม่
น่าจะไดโนเสาร์ไหมแม่ดูดิ
อาจจะอยู่ห้องอาแคทหรือเปล่า อาจจะอยู่ห้องอาแคทหรือเปล่า ห้องฝั่งนู้น
อาจจะแบบเนี้ย
อ๋อ น้องพูดครับ จ้าเอ
แม่ ทำไมมีลูกบอลสองอัน
ยิ้มหอมจุ๊บน้องยัง
น้องเป็นตากลมๆ
ยิ้มจุ๊บน้องยังครับ จุ๊บน้องก่อนเร็ว จุ๊บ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 น้องยิ้มอยู่ไหนครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่ใน
อยู่เมกาโฮมใช่ไหม
ใช่
โอเค ตอนนี้เราเปลี่ยนแผนนะคะ จากที่จะไป DIY เรามาเมกาโฮมกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ข้างในจะมีอะไรบ้าง จะมีสิ่งที่แม่ตามหาหรือเปล่า ไป
เฮ้ย
ค่ะ ตอนนี้แม่ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ นี่ไงคือสิ่งที่แม่ไปตามหามานะคะ เนี่ยมันจะเป็นเหมือน ที่ไว้ใส่กันประตูเห็นไหม เพราะว่าประตูห้องแม่นะคะ มันมีช่องโหว่ตรงข้างล่างก็เลยต้องไปหาซื้ออันนี้มา พอดีว่าตอนที่ไปซื้อเนี่ยไม่สามารถถ่ายได้เนาะที่เมกาโฮมเขาไม่ให้ถ่าย ไม่ให้ถ่ายวิดีโอไม่ให้ถ่ายภาพนะคะ ก็เลยมาจบกันที่บ้านนะคะ ก็คืออันนี้คือสิ่งที่แม่ตามหานั่นเอง วันนี้นะคะก็ต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย